สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เก้นทำอะไรอยู่ครับ
มา
กินมาม่า อร่อยไหมครับ มาม่าอีกแล้ว
ครับ
ดูอะไรนะเก้นดูอะไรน่ะ
รถถัง
รถถัง โอ้ ดูรถถังแต่เช้าเลย โอ้ รถถังหลายอันเลย สนุกไหมครับ
ครับ เรียนเรียน
ฮะ
เรียน
ใครเปิดให้
ไอ้ก้อง
ไอ้ก้อง รีบกินรีบกิน เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วลูก เร็วๆรีบกินเร็ว ไอ้ก้อง
ไอ้ก้อง แค่
เค้กเค้ก
โน่นน่ะ
โดนัท โอ้ เก่งจังเลย อะไรอีก กาแฟ อ๋อ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกับแม่ไหมครับ
ครับ
เกณฑ์ครับ สู้สู้ สู้ๆอย่างเงี้ยเยี่ยม เยี่ยมก็ได้อ่ะ เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม อุ้ย ติดคอ
เยี่ยม
โอ้ โอ้โห เช้าวันใหม่ เกณฑ์ครับ โอ้โห ทำหน้ายังไง ทำหน้าอย่างนั้น อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ทำอะไรเนี่ย
งั้น
อะเจ๊เอ เจ๊เอ กิ้ว
อยากพ่อ
อะยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย นี่นี่ ยิ้มหวานหน่อยครับ โอ้โห อันนี้หวานสุดแล้ว โอ้ อันนี้มีรถถังใหญ่ด้วยนั่น
อยาก
โอ้ รถถังใหญ่
อาทิตย์
คะ
ฮะ
ฝา ใครเอาตก
กิน
แกเอาตก โอ้ อะดูนี่ ดูนี่ โอ้โห เก้นรถเยอะแยะเลย เก้น รถเยอะแยะเลยดูดิ โอ้ ครับ ไปแล้ว รถไปแล้ว ไปแล้ว รถไปแล้วนุ่น ครับ อะไร โอ้ มีอีกคันหนึ่ง โอ้ เขากำลังรอ ไปเอารองเท้ามา ไปเอารองเท้าที่มีไฟ ไปเอารองเท้ามีไฟป่ะ เอารองเท้าเร็วเร็วจะไปโรงเรียนแล้วรองเท้าก่อน
ไปโรงเรียนแล้วกะ
เร็ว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 
โรงเรียนแล้วยังครับ
เร็วเร็ว
โรงเรียนแล้วยังครับ เจอเป็ดก่อน
<laughs>
โรงเรียนเจอเป็ดก่อน
เป็ด
เจอก่อน
มา มามารถเยอะ
เฮ้ยเจอเป็ดก่อน เออ